ใครตกวะ สวัสดีครับพบกับช่องเม้มปากกันในรายการหาเรื่องเล่นกลับมาแล้วนะครับและวันนี้อยู่กับเกมชาร้อนครับไอ้เกมชาร้อนเกมอะไรวะเพื่อน
ชาร้อนคือเกมอะไรวะ
เกมอะไรวะ
มันคือท่ากลับด้านของชาเย็นหรือเปล่า อันนี้คือบัญญัติศัพท์ด้วย
ใช่ กูเองนี่แหละ
โอเคขอบใจ
ก็คือเราเอาเกมชาเย็นแต่เราปรับเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือทายเปิดหัวกันเหมือนเดิมแต่เขาเนี่ยคนที่จะทายคือคนที่จะใบ้คือจะออกไปข้างหน้าแล้วก็ออก action โดยห้ามพูดนะจะเหมือนกดเหมือนชาเย็นเลยแต่แค่เปลี่ยนไปเล่นเดี๋ยวถ้าเกิดดูแล้วมึงเข้าใจแหละ
โอเค
ประมาณนี้วิธีเก็บแต้มก็คือถ้าเกิดคนใบ้ถูกเอ้ยถ้ามีคนใบ้แล้วคนมีคนทายถูกอ่ะคนใบ้กับคนทายได้คนละหนึ่งเลยประมาณนี้แล้วทุกคนในเนี้ยจะออกไปใบ้ทีละคนเลยอะไรอย่างนี้คนละ1
ใช่
นาทีประมาณนี้ไป
ง่ายไปโก้
เฮ้ยครับเยอะ
วอลเลย์บอล บาส
ชายหาดขอโทษชายหาดนี่อะไร
ไอโก้ถูก
ไม่ตอนถูกก็บอกว่าตอนบอกว่าถูกบอกถูกได้
วะ
อ่า
โอเค
แต่เมื่อกี้มันไม่เต็มไง
แบด
นิวตัน
แบดมินตันถูก
เรียนถูกไป
เฮ้ย
มวย
มวยไทย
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 ที่ไหนนะ
อะไรอ่ะ
สเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ด
โรลเลอร์สเก็ต
สโนว์บอร์ด
เจตสกี
สโนว์
สโนโมบิล
Frozen อะไรเนี่ย Frozen โทน Frozen ที่
สโนโฟเซน
สโนว์บอร์ด
สโนโฟเซน
สโนว์สเก็ตสโนว์
สเก็ตสโน
เหี้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะเพนกวิน
เหี้ยหมดเวลา
หมดเวลา
เหี้ยอะไร
สคอตอีกสคอต สคอต
เหี้ย
นึกว่าพายเรือ
เหี้ยอะไร
อุ้ย
โอ้โห อย่างเงี้ย
แตงโม
เฮ้ย
แตงโม
อะไรอ่ะของแท้ เฮ้ย
มะม่วง
ดูนะเฮ้ยมัน
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
ฝรั่ง ใบ
กระจกกระจกกระจก
แอปเปิ้ล กระจก
กระจก
หมูกระจก
หมูกระจกเหรอ
กระจกบินกระจงบินฮะ
เฮ้ยครับครับครับ
เหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
แตงโม
ไม่ใช่สับปะรด
ฟักทอง
โอนิกิริ
สับปะรด
ครับ อุ้ยข้าวข้าว
ผลไม้
ผลไม้อะไรเหรอ
เฮ้ย
มะม่วง
ใหญ่
มะพร้าว
ทุเรียน
ๆมะพร้าวมะพร้าวอ่อน
นี่
มะพร้าวน้ำหอม
อะไรกล้วยกล้วยสาลาย
แครอทสับปะรดถูก
เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยอะไรวะ
โอ้ย
หมดเวลา
กูจะมองโก้
แคบต่อแคบต่อ
แมงโก้
ก็จะแบบไอ้มังโก้อวกาศอ่ะ
หมอนหมอนหมอน
นอนนอน
หมอนข้าง
เออถูกถูก เฮ้ยให้กูดูดิ มึงคว่ำให้กูดิ โอ้ใช่ป่ะ
นี่ พื้น
กระเบื้อง
ไม่ใช่ ผม
เสือ
ไอ้สัตว์หมาว่ะ หมามึงมาได้ยังไง อย่างนี้
อะไรวะ
นะครับผม
สระผมน้ำยาสระผม
ดู มึงความให้กูสิ
เอากูยกไปอยู่ กูไม่ไปอ่ะ
เหมือนอะไรหมอน
หมอน
หมอนหนุนหมอนหนุน
ที่นอนเฮ้ยใกล้ถูกแล้ว
หมอนแก
เตียงเตียง
เออถูก
เรียนถูก
เหี้ยไม่ใช่กู
หนังสือนิตยสาร
หนังสือพิมพ์เรียนถูก
เรียนถูก
เฮ้ย
อะไรมันของใช้ในบ้านเหรอเนี่ย
มันมีหมาด้วยซ้ำหมู
โน้ตบุ๊ก
โต๊ะ
โต๊ะเครื่อง
โต๊ะเก้าอี้โต๊ะกาแฟ
โต๊ะกาแฟ
หมดเวลา
กูโดน steal ไอ้เหี้ยพี่เรียนแม่ง steal กับ พ่อมึงของใช้ในบ้านหมา
อะไรวะ
หมาพ่อมึงของใช้ในบ้าน เหี้ยกูไอ้เหี้ยต่อให้กูใบเป็นท่าหมาไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่จะตอบถูกไหมวะ
อีดีสาม
ทอ
ฟอคอน
ทอไอรอนแมนไรเดอร์ไรเดอร์
มาไรเดอร์
อะไรนะไอ้มดแดงไอ้มดแดงอ่ะ
มาไรเดอร์ ไอ้มดแดงเอ้า
เออที่มึงพูดอ่ะ
คูกะ
โอ้โห
เอากูได้อ่ะ
ข้ามข้าม
มันไปยัง
ข้าม
มันไม่ไปนี่
ข้าม
เฮ้ย
มันไม่ไปนี่
มึงถล่มกูเหลือกูได้เดี๋ยวนับแต้มเองอารุโตะ
ไม่ได้ลงอะไร
เดี๋ยวแฟนแล้วโตแล้วโต
ได้
แล้วมันตบฮีโร่ด้วยเหรอ
ฮีโร่ อะไรวะ
ไม่น่าเคยดูไอ้พวกนี้นี่
เฮ้ยวันแมน
วันพันแมน
ไอเคได้
วันแมน
เอาลง ข้ามข้าม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะปิกาจู
ตบปกติ
แบทแมน
ไอ้ได้
ไม่แดงไม่แดง
เฮีย
มาคุมไม่ใช่
ไป
ข้าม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 
อะไรวะอะไรวะ
ไทคาชิไทคาชิหน้ากากเสือ
ทูเฟส
ปิดตาข้ามหนึ่งคืนแล้วใครวะ
อะไรวะ
วูมาริน
หมดเวลา
ดิกโกลี่
โอ้ โหยากเลยไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยวมึงก็เสียเวลาหนึ่งไง
ทหาร
เดินแบบ
เดินทหาร
เดินจงกรม
เดินขบวน
สวนสนาม
โอ้ย
ไอ้เล่าไอ้เหี้ยกู
แต่ก็เตะบอล
เตะบอล ตี
ตีได้ ไป
ออกกำลังกายกรรม
ยืดเส้น
ยิมนาสติก
ได้
ดู
ยืดเส้น
เหลือสอง
ไอโรบิก
แหวนแขวน
ได้
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เอาท่าออกกำลังกายเหรอ
วิดพื้น
ท่าหมา
อะไร
อุ้ย
ยกน้ำหนัก
แบทแมน
กระต่ายกระต่าย
กับพื้นที่
กระต่ายขาเดียว
เฮ้ยถูกเหี้ย
ท่าหมา
หมาหมาหมา
วิดพื้นพุ่งหลังพุ่งหลังพุ่งหลัง
วิดพื้น วิดพื้น
วิดพื้นพองพุ่งหลังชัดๆคุณนึกว่าหกโก พุ่งหลังช กูนึกว่าหกกบ
ไอเคหนึ่ง
ประมาณนี้ครับก็จบกันแค่นี้ทำไมมาตรงนี้ว่าปกติจะตัดคลิปเอ้ยปกติคลิปจบเอ้ยปกติเล่นเสร็จมันจะไปอยู่ตอนเล่นเสร็จไม่ใช่เหรอวะทำไมมันตัดกล้องใหม่งี้วะไม่รู้ไม่สำคัญเอาว่าผมแพ้แล้วครับ
พูดอะไร
พูดอะไรกัน
ผลไม้
โอเคก็แปลว่าตอนนี้เราได้ผู้แพ้แล้วนะครับผมวันนี้ เป็นเพื่อนของเราไมโครแพ้ไปนะครับ
แล้วบทลงโทษก็คือการเป็นโดดในบ่อจระเข้
โดนในบ่อจระเข้
จระเข้แต่ให้กูไปสู้กับหมูเด้งบ้างสู้จระเข้บ้างพวกมึงอ่ะ
นะครับผม วันนี้คุณจะทำอะไรเป็นการโดนลงโทษอีกครับ
พวกคุณเลือกเลยผมคิดมาตลอดแล้วว่าถ้าเกิดให้ผมคิดก็แค่วิดพื้นอ่ะพวกคุณอยากผมทำอะไรให้ดูเลย
โดดลงตึก
พ่อด่า ไอ้ผีโลกความจริงนะหมู
ไป คุณต้องทำอะไรดีแพลงไหมคุณแพลงมันจะเหนื่อยไหม
แข่งได้สบาย
คุณแพลงดีกว่า
แทงแต่ห้ามใช้มือดันพื้น
ไม่ทำไงใช้ตีนเหรอ
ไม่ห่วงไงห่วง
โอเค
เอาก่อนเลยก็ได้ก่อนเลยเสร็จกัน ไปกูต้องกี่วิเนี่ย
อีกนั้น1 นาทีครับ
10 นาทีไป
ไม่ไหววะแตกแน่กู
ไปครับเริ่มยัง
10 นาทีเดี๋ยวนะ
พร้อมแล้วบอก
2 นาทีก็พอ
2 นาทีพอ
1 นาที1 นาที
เอาก็นึกว่าเข้มแข็งนาทีหนึ่งก็ได้
1 นาที
1 2 3
อะ
ครึ่งครับโอเคไปครับจับเวลาครับ
หนึ่ง
มีอะไรอยากจะบอกกับผู้ชนะไหมครับ
สอง
ผู้คุณเก่งมากแต่ผู้คุณรอดผู้ผมไปผลไม้เฉยหรอก
สาม
คุณผลไม้แล้วคุณทำไมต้องคุณต้องไม่แตงโม
ผลไม้มันน่าสนุกอ่ะเนี่ย
โอเค
ข้อแล้วเป็นกระท้อนด้วยอยากให้สะท้อนเฉยๆ
โอเค
เจ็ด
นั่นมันกระจกชัด
สะท้อนเนี่ยเพื่อน
แปด
ๆสะท้อนใช่ไหม
เก้า
ไปครับไปครับ
10
เริ่มมีคันเริ่มมีคัน
กี่วิวะเนี่ย
เอา1 นาที1 นาที
เยี่ยนานจังยา
อยู่อีก20 วิ ดูในเลขครับผมมีเลข
อ๋อ
โอเคครับเพื่อนไหวครับเพื่อนผมไหว
1 นาทีสบาย
คุณมีอะไรจะบอกคนดูไหมครับคุณรักคนดูหรือเปล่า
เอ้ยช่วงนี้คนดูเพิ่มมาภายในหนึ่งอาทิตย์มีเพิ่มมาอีก3 คนผมขอบคุณมากมีคนละเมนต์ด้วยคนหนึ่งผมขอบคุณมากเลยครับจะทำคลิปไปให้ดูเรื่อยๆนะครับผมมีเพื่อนฝากชวนเพื่อนมาดูด้วยนะครับ
โอเคครับ
ให้หมดเวลาเลยวะ
ครบ1 นาทีครับ
โอ้
โอเคครับผมยังไงก็ผมขอฝาก channel เม้มปากไว้ด้วยนะครับผมและมาพบกับรายการหาเรื่องเล่นช่วงนี้เนี่ยก็จะมีรายการใหม่นะครับผมเป็นควายเข้าครัวนะครับผมเดี๋ยวรอดูเลยครับว่าใครอยากจะทำอาหารแบบไหนที่ควายก็ทำได้นะครับผมเพราะผมก็เป็นควายในครัวเหมือนกันโอเคครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมมากนะครับสวัสดีครับ